สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ผมก็อยู่หน้างานครับ อยู่กับทีมงานเดิมครับวันนี้ ออกตัวแล้วครับ รถแรงครับคันนี้เครื่องร้อยแปดห้า รถแรงครับวางหัวใหม่ เนี่ยครับขุดลอกหน้าดิน หน้าดินสวยๆครับใครต้องการหน้าดินตอนนี้ วันนี้รถวิ่งอยู่สี่คันครับวันนี้วิ่งแทบไม่ทัน รถมาน้อยครับ รอรถมาเพิ่มรถวิ่งน้อยเกินครับ ระยะทางวิ่งไกล อยู่กับฮิตาชิร้อยยี่สิบครับคันเดิม เนี่ยครับหน้างานขุดลอกทั้งหมดครับ รถหกล้อกำลังวิ่งเข้ามาครับ สวยๆ จอดรอรถดั้มครับ ต่อครับผม ด็อกกี้รถหล่อมาแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกับด็อกกี้คันนี้ครับ ด็อกกี้หม้อก๋วยเตี๋ยว คันนี้ดีครับคันนี้เป็นคัสซีรถเยียบ รามให้อย่างดี รถสวยครับคันนี้ ครับใส่กี่ตับ ให้ใส่ประมาณห้าตับครับ สวยครับคันนี้สวยๆ เดี๋ยวเราจะไปเอาคันนี้ครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ เดี๋ยวไปลองนั่งร็อกกี้ดูครับ ไปครับผมเดี๋ยวใกล้เต็มแล้ว อ๋อนะอัดดมมันบ้าหรอ
ตี
ดมตัวไหน
บาร์ไทย
อ๋อ ที่มือมารับ แต่ตาดมบอร์
จับบัวบิกนะ
มัน
จับบัวบิกนะ
เดี๋ยวโมเตียนให้มือกี่จีกันเนี่ยเคยทำกี่จี นมโทรตัวแป๊บ ไปผมออกตัว รถแรง คุณสอนหนาปะ
จงสระสัก
อ๋อ
มวยบุดิน
อ๋อผมประเทศ รถมาขาบูนบูนบ่
บูน
อ๋อ ทางเนินๆครับผม Và là quay ra đọc kỳ cái tích tu chè là là ba đề cá ba thôm lần.
โอ้ย ได้
<laughs> รถนู้นเธอโมลังมึงเลยรถนู้น
จะมันเกิดอะไร
นั่นน่ะ วงขัดจีวงกระบะไอ้กันเรามึงมา
ล่ะ ตูด บูดบัตรไป
อ่า
หลายอย่าง ลุกเลย
ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่เทครับถึงที่เทแล้วครับ เราบอลไทยแล้วก็มาวัด เดี๋ยวลงลง อืม เนี่ยครับ ถึงที่เทแล้วครับ รถสวยครับคันนี้ โอ้ เนี่ยครับแจกตัวพร้อม อืมเนี่ยครับทรงสวยเลยครับคันนี้ชอบเลย ร็อกกี้ ไปครับผม เดี๋ยวไปที่บ่อกันต่อ อ๋อตามมาคุมคุณได้เลย